ฮัลโหล สวัสดีครับ อืม วันนี้เราจะมา แนะนำเกมใหม่นะครับ เกม Clash Royale นะครับ ก็เกมนี้นะฮะ มันจะเป็นเกมเกมการ์ดนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่เกมการ์ดสิ มันเป็นเกมที่ สู้กันทั้งสองฝ่ายนะฮะ คือ ผม อธิบายไม่ถูก แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ก็คือ เรา ในแต่ละเกมเนี่ยครับเราจะมีเวลาสามนาทีนะครับ แต่ละฝั่งเนี่ยมันจะมีป้อมทั้งหมดสามอันนะฮะ ก็จะมีป้อมธนูสองแล้วก็ป้อมที่เป็นกษัตริย์หนึ่งอันนะฮะ ทีนี้เนี่ย ใครตีป้อม กษัตริย์แตกก่อนก็คือชนะนะฮะ ก็คือโดยโดยข้างล่างเราจะมีแถบสีม่วงนะฮะ แถบสีม่วงนี้ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เข้ามาเล่นตามปกตินะฮะ ก็ เราก็ เลือกการ์ดที่วางเป็นทหารเป็นสู้นะครับในในระหว่างสู้เนี่ยเราก็ต้องเลือกเลือกที่จะ ดูฝั่งตรงข้ามด้วยว่าเขาใช้ทหารตัวไหนมานะครับ เราก็ สู้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ผมก็ ไม่ค่อยถนัดเรื่องเกมเท่าไหร่ นะวันนี้ก็เอามา ผมเล่นแล้วสนุกดีชอบก็เลยเอามาลองแนะนำกันดูนะฮะ นี่ครับอย่างตอนนี้ผมก็ตีเขาไปแตกเป็นหนึ่งป้อมละก็ได้มงกุฎมาหนึ่งอัน แต่ถ้าในระหว่างนี้ผมเล่นแล้วผมไม่แพ้เลยนะฮะไม่ไม่ถูกตีเลยเวลาหมดก่อน ผมก็ชนะเพราะผมได้ตีเขาแตกหนึ่งอันแต่ถ้าเกิดว่าเขาตีผมแตกหนึ่งอัน เราก็จะเสมอทีนี้เสมอเนี่ยหมดเวลาเขาก็จะต่อเวลาให้อีกหกสิบวินาทีนะฮะ หกสิบวินาที เราก็ต้องตีถ้าตีไม่ได้ก็จะเสมอกันเสมอกันก็คือไม่เสียพอยต์นะฮะแต่ถ้าเราตีทั้งสองป้อมได้เราก็จะได้ หีบสมบัตินะฮะหีบสมบัติมาหนึ่งอันนะครับใช้เวลาเปิดประมาณสามชั่วโมงถ้าเป็นถ้าเป็นแบบปกตินะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกหีบสมบัติทองเนี่ยแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็ อันนี้โอ้เนี่ยมันมันมันจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะแต่ละการ์ดเราก็จะต้องมานั่ง up level นะครับแล้วก็ ฝึกตัวเราเองด้วย skill ของตัวเราแล้วว่าต้องวางแผนว่าเออเอ้ย ถ้าเขาใช้ทหารทหารตัวนี้มาเนี่ยเราต้องใช้หมากตัวไหนสู้กับเขาไปนะฮะ ไอตัวยักษ์นี่มันจะแพ้มันพลังโจมตีสูงอึดนะฮะแต่ว่ามันก็ จะแพ้ทหารเยอะๆลุมนะ เนี่ยไอเกลียดไอตัวกระโหลกมากเลยตัวเล็กๆมาทีเป็นกองทัพใหญ่เลยอะ อ่าตอนนี้เราเหลืออีกสามสิบวินาทีก็จะหมดเวลานะฮะ ช่วงที่ใกล้หมดเวลาเนี่ยไอหยดสีม่วงๆเนี่ยมันจะมันจะวิ่งน้ำยาตัวนี้มันจะวิ่งขึ้นคูณสองนะฮะ ตอนนี้ผมก็คงจะเอาชนะเขาไม่ได้แต่ต้องต้องต้านเขาให้อยู่ให้เขาไม่ทำลายป้อมเราเราจะได้เสมอเอ้ยผมจะได้หนึ่งจะได้ชนะเขาแต่ไม่ได้หยิบสมบัตินะฮะ วันนายอย่างเดียวครับไม่ไม่ให้ต่อเวลาและไม่ให้เขา ตีชนะเรา โอเคจบเกมหมดเวลา นะเราก็ชนะเขาโดยในได้หนึ่งมงกุฎนะครับบวก point ขึ้นสามสิบ point นะฮะ ลองแนะนำลองไปเล่นกันดูนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย